Oh my god วันนี้นะคะแพรก็อยู่ที่บางกระเจ้าค่ะปอดแห่งกรุงเทพนะคะ แล้วเราก็มาที่แรกเลยค่ะ ก็คือตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งตลาดนี้นะคะ เป็นตลาดโปรดของแพรมากๆเลยเพราะมีของกินเยอะมากๆนะคะตามมาเลย ชอบกินบะจ่างมาก อู้อร่อย หอมกลมกล่อมอะค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ เดินเดินอยู่นะคะ ก็เห็นร้านเล็บค่ะ เป็นสีเจลเนาะ1สี150 บาทเท่านั้นค่ะ แพลวเนี่ยจะชอบนั่งทานอาหารมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มันได้อารมณ์สุดแล้วต้องนั่งตรงนี้นะ อร่อยมาก คนต่อแถวยาวมากถึงนู้นเลยอะเห็นปะนู้นเลยอะ แนะนำมาร้านนี้เลยนะ คือมาทีไรคือกินทุกครั้งเลยอะอร่อยมาก ใครนะคะที่มาบางน้ำผึ้งนะคะ ถ้าไม่อยากไปกินโซนนั้นนะ เพราะว่าอยากกินหลาย ๆ อย่างใช่ไหม แนะนำให้ซื้ออาหารนะคะ มาที่โซนนี้ค่ะ มาเรื่อยๆเนาะก็จะเห็นเพลงมีเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีลมเย็นๆ ดูเหมือนต้นไม้แบบสุดยอด เพื่อนๆ น้ำจิ้มก็จะแบบคล้ายๆเวียดนามเนาะ มีแครอทหมูสโรงนะคะ ออกเลยด้วยพอคุณต่อย ต้นวางตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ดัดขึ้น
อันนี้เป็นข้าวตังหน้าตั้งนะครับ กับเมี่ยงลาวนะครับผสมกัน
มาทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดรวมก่อนใช่ไหมคะ
ครับรวมก่อนได้กินทั้งสองแบบ
อันนี้อะไรคะ น่าทานมากเลย
อันนี้ก็เป็นข้าวมันส้มตำไทยก็คือข้าวคำหนึ่งส้มตำคำหนึ่งแก้มด้วยใบทองหลางนะครับ
ร้านนี้นะคะ แม่พิมพ์ใจขนมไทยสูตรโบราณขายตะโก้นะคะ มีหลายหน้ามากชิ้นละ10 บาทต้องหยิบบัตรคิวเป็นพัดแบบนี้ด้วยนะ เอามาพัดได้เวลาร้อนๆ ไปดูคิวเราด้วยอู้ขอบคุณค่ะ
โชคดีคิวไม่แน่นปกติแน่นมาก
เออกินลองกินแล้วจะรู้ว่ามันตะไคร้แบบหนักมากนะพี่เนาะอร่อยมาก เป็นอันเดียวที่พี่ดิง request ว่าเขาต้องได้กินนะ อร่อย ได้แล้วนะครับกระเป๋าที่เราจะพาไปมาลดีฟนะคะ กับคุณแม่หรือเปล่าปิ๊ง ซอสมะเขือ แพ็กเกจที่เป็นใบตองนั่นแหละคือมันทำให้ดูแบบร่วมสมัย โอ้ แป้งกรอบเลยอ่ะ กรอบแบบ กรอบแบบกรอบเลยอ่ะแล้วบางมาก แต่ว่ารสชาติอร่อยมาก โอ้กินกระดาษไปด้วยทุกคนเพื่อนคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางน้ำผึ้งนะคะได้ของกินเยอะมากนะคะเดี๋ยวไปกินที่ที่พักแล้วก็มาซื้อจานที่เป็นแบบลายหินแกรนิตแบบนี้นะคะถูกมาก4ใบร้อยถ้าเป็นจานเล็กแล้วก็3ใบร้อยถ้าเป็นจานใหญ่แต่หนักมาก เพื่อนคะคือเราอะเห็นในรีวิวไม่แน่ใจว่าในรีวิวใครสักคนนี่แหละพอเรามาจริงๆอะเรามาถามเขาว่าอาหารเช้าอะเสิร์ฟที่ห้องได้ไหมเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะมีแต่ว่าคือมีคนอะกินบนเตียงแล้วมันก็หกบนเตียงแบบเยอะเลยเขาจะแบบเหมือนมีให้ deposit เนาะค่าทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็คือไม่ยอมจ่ายทั้งที่คุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าห้ามไปกินบนเตียงนะไม่งั้นจะมีค่าปรับเงี้ยค่ะก็เลยแบบกับคนอื่นๆที่มาอดกินอาหารในห้องพักเลยค่ะแต่ถ้าเขาขอเขาเป็นกรณีพิเศษนะคะแล้วก็แบบทำตามสัญญาเนาะว่าจะกินข้างนอกระเบียงจริงๆอันเนี้ยก็อาจจะพอได้บ้างค่ะเพื่อนๆหรือแบบจะเหมือน deposit เงินไว้ก่อนก็ได้1,000 500อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อให้เขามั่นใจถ้าสำหรับใครที่แบบอยากมีซีนสวยๆเฮ้ยเห็นในรีวิวคือแบบแก้วเล็กๆเหมือนไหว้เจ้าที่แต่ว่าอันนี้คือแก้วใหญ่มากทุกคนคือถ้าแบบมันถ่ายเป็นรูปอะเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันเล็กหรือใหญ่แต่พอถ่ายเป็นวิดีโอคือมันใหญ่มาก welcome drink 4แก้วนะคะมากัน2คนเท่านั้นถ้าอยากรู้ว่าน้ำอะไรนะคะมีตรงนี้น้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยกระเจี๊ยบอัญชันค่ะ อุ้ยอร่อย แพลก็อยู่ที่บางกอกทรีเฮาส์ค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นที่พักเริ่มตั้งแต่ร้านกาแฟนะคะ มี 3 ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นบนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามานั่งช่วงเย็นๆนะคะ ก็คือจะเป็นอะไรที่ชิลแล้วก็ฟินมากๆ 4-5 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ มากับเพื่อนๆเป็นแก๊งนะคะเดี๋ยวไปดูชั้น 2 กับชั้น 1 กันดีกว่าค่ะ มุมนี้เนี่ยในช่วงแบบประมาณสายๆหรือว่าเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ ยังพอนั่งได้อยู่เนาะเพราะว่ามีร่มแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นแม่น้ำอยู่ข้างหน้าเลย มุมนี้คือสวยสุด มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าร่มรื่นเลยนะคะ แล้วก็สวยไม่แพ้สีขาวเลยแต่ว่าร่มกว่าค่ะ กินอาหารเช้ากันแบบริมน้ำนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนชอบถ่ายเหมือนกันเนาะมีไม้ไผ่อยู่นะคะ ก็คือจะเป็นโต๊ะข้างนอกอย่างนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นห้องแอร์เผื่อว่าใครที่แบบรู้สึกว่าร้อนอะไรอย่างนี้ โอ้โห เย็นมากแอร์1 2 3ที่ที่คนชอบนั่งก็คือจะเป็นห้องแบบคล้ายๆเรือนกระจกแบบนี้เนาะมีมุมนี้1และ มุมนั้น2แล้วก็มุมตรงนั้น3นะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บางกอกทีเฮาส์เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ เปิดชั้นที่ 1 อันเนี้ยมีทั้งหมด 2 ชั้นกับอีก 1 ชั้นดัดฟ้าค่ะชั้นที่ 1 ก็จะมีกระจกบานใหญ่ๆตรงนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมเอาไว้ส่อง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 สวยๆ ก่อนออกที่จะไปเดินถ่ายรูปข้างนอกนะคะ จากนั้นพอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็นโซนของไม้แขวนเสื้อคล้ายๆ กับตู้เสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะก็คือตู้เสื้อผ้าที่เอาไว้เก็บของเก็บพวกกระเป๋าเดินทางนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าค่ะ ชั้นหนึ่งนี้นะคะจะประกอบไปด้วยห้องน้ำห้องอาบน้ำตู้เย็นค่ะ แล้วก็ที่นั่งเล็กๆ ตรงนี้นะคะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราไปอุดหนุนนะคะ ชาวบ้านนะคะที่ตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ กระเป๋าใบนี้ใหญ่มากน่ารักมาก 600 บาทนะคะ แล้วก็หมวกอันนี้ 240 บาทค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เนี่ยถึงไฮไลท์แล้วค่ะ ไฮไลท์ที่ 1 ก็คือห้องน้ำค่ะ มองดูตรงนี้ เฮ้ย มันเป็นกระจกไงทุกคน แล้วเวลาที่เรานั่งก็จะมองลงไปแบบเสียวๆ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ Facility ของเขาเนี่ยก็คือไม่ได้เยอะมากนะ ก็จะมีเป็นสบู่ล้างมือ shower cap นะคะ หมวกคลุมผม แล้วก็มี cotton bud อันนี้ตู้เย็นจะบอกว่าเห็นเล็กๆ แบบนี้นะ เย็นดีมาก นี่ อันนี้ก็จะแบบเก็บของได้กรุบกริบนะคะ อ่างล้างหน้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ก็จะมีน้ำกระเด็นออกมานิดๆนะคะ แต่ว่าไม่หกไปถึงตรงพื้น ขอบอกทุกคนเลยนะคะ ว่ามีแค่ห้องน้ำห้องเดียวเท่านั้นนะคะจะอาบน้ำนะคะ หรือว่าจะซักแห้งไม่อาบค่ะ Oh my god นี่มันห้องน้ำแบบ Open Air นะคะทุกคน เขาปั่นจักรยานกันก็เลนนี้เลยค่ะ มีจักรยานมีมอไซค์จอดด้วยนะคะคำถามคือเพื่อนๆ กล้าอาบหรือเปล่าคะ มีฝักบัวทั้งเป็นแบบนี้ ไหวเหรอ ที่แขวนผ้าแล้วก็มีเป็นใหญ่อย่างนี้นะคะนี่ที่เราเนี่ยเอาไว้อาบน้ำและสระผมค่ะ นี่คือสบู่ฟักข้าวแล้วก็แชมพูอัญชัน คราวนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเราแพรกับพี่ติงอ่ะได้อาบน้ำกันหรือเปล่านะคะ ได้อาบค่ะ เพราะว่ามันมีเจ้านี่ค่ะ นี่ม่านบังตานะคะ คือมันไม่โป๊ะทุกคน ยาวสุดไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ จะบอกว่าที่นี่นะคะคือ peak ทุกชั้นเลยนะ อย่างเนี้ยก็คือห้องอาบน้ำก็คือ Open Air คือ peak แต่ตรงที่รู้สึกมีปัญหามากๆก็คือ 2 จุดเท่านั้นนะคะ ก็คือบันไดเขาทำมาแบบเป็นดีไซน์ คนที่แก่มากๆจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าบันไดจะแบบไม่เท่ากัน อันนี้คือคอนเซ็ปต์แต่ละห้องเขาจะแต่งไม่เหมือนกันมีกิมมิกนิดนึงคือห้องแมลงนู่นนั่นนี่เราได้ผึ้งนะคะ ห้องนอนคือแบบเตียงสบายเวอร์วิวดีเวอร์คือกรีดมากความห้องนอนนี่คือเตียงมันดูแบบน้อยแต่มากมีเป็นหมุนตรงนั้นเห็นตรงนี้ไหมเฮ้ยคือแบบ jungle มากๆ คือดีมากสะอาดกว่าที่คิดไว้เนาะก็คือทุกที่คือแบบไม่หยีไม่อะไรเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือออกจากห้องนอนนี่คือวิวที่เราจะเห็นตอนที่เราตื่นนะเพราะว่ากระจกห้องนอนมันเปิดได้ใช่ไหมดูวิวแล้วคือนั่งกินข้าวตรงเนี้ยคือชิลแบบชิลมากเพื่อนๆคือแบบตรงเนี้ยดีมากแบบคือ happy มาก แต่อันนี้ค่ะคือ peak จริง นี่ไม่อยากจะอวดนะ คือเมื่อคืนนอนอยู่ตรงนี้ประมาณแบบ3ชั่วโมงนี่นะคะ มีหมอนให้ด้วยของเราแอบมีเปื้อนๆตรงนี้นิดนึงเราก็เลยสละผ้าเช็ดตัวไปหนึ่งผืน แล้วก็แปะไว้ แต่มันสะอาดนะ สะอาดแบบนอนได้ไม่มีแบบฝุ่นไม่มีอะไรเลย สบายมากคือที่นี่คือดีมากแล้วดูน้ำนั่นค่ะ เห็นไหมแม่น้ำเจ้าพระยาดีมากจริง นอนอย่างนี้เลยเมื่อคืนดูดาวพี่ติงก็นอนฝั่งหนึ่งเราก็นอนฝั่งหนึ่งไม่มีดาวสักดวง แต่ฟิน เพราะว่าเห็นพระจันทร์ที่แบบเต็มดวงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่นะคะแพลวจ่ายเงินมาเองนะก็คือคืนละประมาณ 3,500 มั้งได้อาหารเช้าอาหารเช้าก็จะไม่ได้ฟูเท่าไหร่ก็อย่างที่เห็นไปในคลิปเนาะแต่ว่าบรรยากาศหรือว่าแบบการดีไซน์ให้แต่ละจุดมันใช้ได้จริงอ่ะมัน peak ดีมันชอบแบบ peak เวอร์ชอบค่ะที่นี่ถือว่าแบบเป็นทริปที่ประทับใจเนาะเพราะว่าบางกระเจ้าเนี่ยคือมีตลาดน้ำที่มีของโบราณมีส้มฉุนมีอะไรแปลกๆ ที่แบบชาวบ้านเขามาขายจริงๆอ่ะไม่เหมือนแบบตลาดทั่วไปที่แบบอุ้ยใครจะมาขายก็ได้แล้วทำเมนูที่มันฮิตฮิตอินอินตื่นเช้ามาแบบได้เห็นธรรมชาติ ได้มานั่งแบบดูดาว ได้อาบน้ำแบบ open air มันให้ความรู้สึกอะที่มันรู้สึกดีรู้สึกแปลกจากที่อื่น แล้วก็เขาตั้งใจทำทุกจุดคือใช้ได้หมดเลยค่ะ เรากำลังจะไปทานร้านพี่นวลนะคะ ส้มตำแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดค่ะ เห็นเขาบอกว่าสูตรเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนส้มตำระดับชั้นแนวหน้าเลย อันนี้เห็นในรีวิวนะ เพราะคำนี้แหละก็เลยมาไป ถึงแล้วค่ะ นี่เลยร้านนวลส้มตำ ราคานะคะก็ผัดไทยธรรมดา 40 นะคะ ถ้าเป็นไทยกุ้งหมึกเนี่ยก็ต้อง 50 100 150 นะคะ แล้วก็ข้าวผัดกะเพราอะค่ะ 50 ข้าวผัดที่เป็นกะเพรากุ้งหมึกนะคะ 60 ค่ะเพื่อนๆ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ส้มตำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40 บาทนะคะ แล้วก็พวกอาหารอีสานรสแซ่บพวกแบบตับหวานลาบหมูก็ 50 บาทค่ะอุ้ยน้ำ10 บาทเป๊ปซี่12 บาท ไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆ ต้มอะไรนะคะ
ตรง
ต้มไม่ตรงคือต้ม
ต้มโคงต้มโคงต้มโคง
คือที่นี่นะคะ ถ้าเป็นทะเล 80 ใช่ไหมคะ ซึ่งน่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยมากัน2คนนะอยากสั่งอีก กินไม่หมดห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้สิ
<laughs> อาหารนะคะ มีทั้งส้มตำใช่ไหมที่แบบดูน่ากินมาก แล้วก็แบบใช่ตามสั่งนะคะ แล้วก็มีแบบมีเป็นกับด้วย มีลาบทอด มีอะไรเงี้ย คือแบบเยอะมาก คือถ้าใครมาบางน้ำผึ้งนะคะ แนะนำให้มาร้านนี้เลย คือแบบมีทุกสิ่งให้เลือกสรร คือประมาณว่ามา2คนจะเสียดาย เพราะว่าอยากมาเยอะๆ จะได้สั่งเต็มโต๊ะไปเลยหลายๆเมนูค่ะเพื่อนๆจานละไม่แพงนะ ก็ถ้าแบบอยู่ที่ประมาณแบบ40 50 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพิเศษหน่อยก็ประมาณ 80 บาท อยู่ไกลมากๆค่ะ 400 เมตรถึงจากวัดบางน้ำผึ้งไม่ถึง 400 เมตรด้วยไหมปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวถึงเลย แล้วคือทางร่มรื่นตลอดทางเลยค่ะ มีทางเข้าที่เป็นทางปั่นจักรยานคือเหมาะมาก ที่นี่งานดีจริง คือลองชิมแล้วคือมันไม่ไหวจริงๆ คืออร่อยทุกอย่าง เริ่มต้นอย่างแรกเลยส้มตำ เข้าใจแล้วรีวิวที่เขาบอกว่าส้มตำระดับแนวหน้านี่คืออะไร แน่ ให้เยอะ รสชาติถึงมาก ต้องมาลองจริงๆ คือรสชาติแบบถึงมากจริง คืออร่อยแบบว้าวเลยให้เหรียญทองไปเลยอะค่ะ
สองเหรียญเลยนะ
2 เหรียญเลยค่ะ เพราะว่าราคาก็ดีอีก วิวบรรยากาศก็ดีอีก มากินต้มยำกันบ้าง คือสิ่งที่เล็งไว้นะคะ
หนวดหมึก
เต็มปีมากทุกคน โอ้ พลังการทำลายล้างสูงมาก รสถึงมากอะแบบมันจะแบบบอกไม่ถูกอะแต่คือมันคือน้ำข้นจริงๆอะแล้วแบบมันเปรี้ยวๆใช่ไหมกลมกล่อมอะค่ะคือจี๊ดขึ้นมาถึงหูอะ อ๋อดี อันนี้คือที่สุดที่เคยกินเลยนะ น้ำจิ้มคอหมูย่างอันเนี้ย คือแบบมันเผ็ดแล้วมันก็กลมกล่อมเนาะ อร่อยแบบเนี่ยดูดิดูความหนึบเข้มข้นมากทุกคน เนี่ยจิ้มจิ้มไปจะหมดแล้วอะคอหมูย่าง คือยอมกินซ้ำเลยปกติอะถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็จะชิมแค่นิดเดียวชิ้นเดียวแต่เนี้ยกินมา4 ชิ้นแล้วอะ แล้วก็แบบเค็มหวานหนืดอร่อยคือรสถึงสุดอ่ะ อันนี้คือให้ที่สุดเลยกับน้ำจิ้มอันนี้ตั้งแต่เคยกินมา ทุกจานคือถึงหมด กุ้งกระเทียมนะ จะเห็นว่ากุ้งตัวใหญ่เนาะแล้วก็ทำมาสุกแบบพอดีมากไม่แห้งเกินไปค่ะ
ดุ้งดุ้งเขาเรียกดุ้งดุ้ง
ดุ้งๆ แล้วก็กระเทียมนี่คือใส่มาแบบเป็นชิ้นแบบนี้เลยทุกคน คือมันนี่คือแกะง่ายมากไปดูความกุ้งดิ ยอมแล้วอ่ะ ยอมแล้วจริงๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากกินกุ้งหมึกเนาะแล้วเห็นว่าเป็นแบบร้านส้มตำจะมีกุ้งหมึกไหมอะไรเงี้ย เน้นและดีและไม่แพงค่ะ หอมกระเทียมมาก กระเทียมแบบมาเป็นแบบกรอบๆเลยอ่ะ หอมอร่อยอ่ะ หาความผิดหวังไม่ได้ในเมนูนี้นะคะเพื่อนๆ texture ดีมาก กุ้งสุกแบบกำลังดีแกะง่ายด้วยเนาะ แล้วก็แบบกระเทียมเป็นก้อนๆแบบนี้เลย อร่อยอ่ะ นี่คือกุ้งฝอยไง
นะฮะ
ใหญ่มากไง แม่กุ้งลูกกุ้งเนี่ยนะ นี่คือไข่เห็นปะโอ้ my god วิดูดิเขาจัดไข่มาสวยมากอ่ะ อุ้ย สวยจัง สวยมาก คือเหมือนห่อไข่เลย แต่มันไม่ใช่ มันเป็นเหมือนแบบไข่เวลาที่ใส่สุดท้ายเลย แต่คือห่อมาสวยมาก ทุกคนคือแบบเรารู้สึกว่าเราคุ้มแล้วที่มา นี่คือความเส้นเนาะ เส้นก็จะแบบ มันเรียกว่าเส้นอะไรนะคะ เส้นจันทร์เลยเหรอคะ อ๋อ นี่คือเส้นจันทร์นะคะ เราเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ คุณลุงการันตีมา
ลองดูดิอร่อยไหม
ต้องลอง เส้นมันนิ่ม นุ่ม เด้ง มันดีมากอ่ะ โห เพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อ 50 บาท ใช่ไหมคะ คุณลุง 50 บาท อร่อยมาก คือเส้นดีจริง จะบอกว่าเวลาที่เราไปเที่ยวนะคะ มีน้อยร้านมากนะคะ ที่เราสั่งแล้วจะอร่อยทุกเมนูค่ะ วันนี้นะคะ แพลวมาเจอที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยทุกเมนูจริงๆนะคะ พี่อุและลุงหนวดนะคะ วันนี้นะคะก็คือทั้งเสิร์ฟแล้วก็ตำแล้วก็ทำให้เรากินนะคะ ฟินมาก หมดนั่นนะคะ คือ 360อ่ะเพื่อนๆยังเดินไปไม่ถึง400เลยแต่แบบ5เมนูได้ไหมพี่ดิงทั้งถูกทั้งอร่อยทุกเมนูนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มคอหมูย่างเหลือก็ขอพี่เขากลับบ้านด้วยนะคะพี่เขาจะตักให้ใหม่เลยแต่แบบเราเกรงใจเนาะเอาแบบที่เรากินไว้นั่นแหละค่ะอร่อยมากนะคะไม่ได้ขายแค่ส้มตำนะคะผัดไทยกุ้งสดกุ้งตัวใหญ่มากไข่ก็วางสวยมากนะคะอาหารตามสั่งกุ้งกระเทียมที่เราสั่งก็คือแบบอร่อยมากมีกะเพรามีโอลาบหมึกมีอะไรเยอะแยะลาบทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่มานะคะมีเมนูเยอะรับรองว่ามากินครั้งเดียวไม่พอแน่ๆต้องมาซ้ำค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอปิดคลิปนะคะการมาเที่ยวบางกระเจ้าแล้วก็บางน้ำผึ้งนะคะกับที่ที่แบบเราประทับใจมากๆเป็นการปิดคลิปที่ดีมากๆนะคะก็คือที่นี่เลยค่ะต้องมาห้ามพลาดให้เหรียญทองไปเลยค่ะเพื่อนๆว้าวมากค่ะ